ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ ก็อยู่กับผมในรายการเราสกายเกมเมอร์นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ทำ intro นะครับผม หรือ เหมือนเป็นการขโมยหรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมก็เข้า YouTube ไปนะครับผม เขียนว่า แจก intro นะครับผม พอเขียนไปคุณก็หา intro คุณก็กด เข้า intro นั้น แล้วคุณก็กดด้านล่างใช่ไหมคุณก็มีเยอะแยะเลย คุณก็กดเลือกไว้สักอัน โอเคนะครับผม พอได้แล้ว หรือถ้าคุณไม่พอใจ คุณก็มีวิธีการบันทึกแบบอื่นนะครับคือการ วุฒิคุณอยากได้ intro PB ถ้าเต้นกวนตีน ไม่ใช่กวนตีนสิกวน กดไป ใช่ไหมมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหม มันก็ไม่มีให้คุณกด เบราว์เซอร์ ผม เดี๋ยว ไหนวะ ถ้าเข้าอย่างนั้นมันจะบักเครื่องผมเป็นนี่แหละ ให้คุณเขียนว่า YouTube เขียนแล้วนะ สมมติคุณอยากได้เพลงเนี้ยเพลงที่ผมเขียนไป ครับ ให้คุณลบเนี่ยเข้าไปในนี้ เขียนว่า ไม่ได้เขียนดิเนี่ยเห็นตรงจุดไหม ให้คุณลบจุดออกไป ลบไปให้หมดเลยตั้งแต่ด้านหน้าจุด หรือบางอันไม่มีให้เหลือแค่ตัว y แล้วคุณเขียนว่า S S Go กดคำว่าไป อันนี้คือจะไม่ได้นะ มันจะมีบางอัน เอ้ย ผิดอันแล้วผมมั่วแล้ว มั่วอันนี้คือวิธีการโหลด ถูกแล้ว มันมีบางอันที่ทำไม่ได้ ถูกแล้ว คือมันจะมีบางอันที่ทำไม่ได้ ถ้าสมมติคุณอยากได้ intro ให้คุณทำเหมือนเมื่อกี้แหละ คุณเข้าไปแล้วเขียน S S แล้วมันจะได้เลย intro นะ แต่อันนี้มันเป็นเพลง มันจะได้บางอันครับผม พอคุณได้เพลงแล้ว ให้คุณ วิธีการเขียนตัวอักษรก็คือใช้ตัว P นี้ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีการโหลดไว้ใต้คลิปนะครับ หรือ Play Store ก็ได้คุณก็ไปหา น่าจะมีอยู่ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ก็ได้จะได้ง่ายดี โอเค แล้วคุณก็ทำไป เขียนตัวอักษรไป ที่เขียนตัวอักษรก็เนี่ย ช่องที่เนี่ยตัว A บวก เขียนไป ปั๊บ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  ทำอะไรเรียบร้อย คือถ้าจะทำเป็นตัวคดโค้งก็ทำงี้ นี่ แล้วก็กด นี่ มันก็จะโค้งเห็นไหม ตัวอักษร วิธีตัวเลือกตัวฟอนต์นี่ก็ฟอนต์คุณก็อ่านออก เลือกไป โอเค กด ใช้สีก็ color เลือกไป ปั๊บ ปั๊บ ถูกใจ กด นี่ สตอรี่ เปิด ปั๊บ ใส่กรอบ ปั๊บ แล้วจะลงสี ไม่ลงสีแบบ ถ้าอยากลงสีแบบสวยๆ คุณก็ นี่กดนี่ นี่ อ่ะ นี่ กดไป ให้คุณ พอคุณเขียนตัวอักษร แค่อักษรอย่างเดียวนะ ผมแนะนำ แค่อักษรอย่างเดียว อะไรวะ นี่ กดอันนี้ ที่เป็นสองสอง แล้วกดตรงนี้ เห็นไหม คุณกดบันทึก ปั๊บ พอกดบันทึกอะ บันทึกปุ๊บ คุณต้องมีอีกตัวนะ นี่ kinemaster เนี่ย เข้าไป รอสักครู่นะครับ พอคุณเข้ามาแล้ว คุณกดตรงนี้ หมายบวก ปั๊บ กดบนสุด ปั๊บ กดเขียนชื่อไป ผมจะไม่ทำอะไรนะ ให้คุณเลือก วิดีโอของคุณนะ สมมติผมเอานี้ อินโทรผม กดปั๊บ ตัวอักษรให้คุณกดตรงนี้ นี่ ของผมมันบันทึกใช่ไหม เนี่ยครับ อินโทรผมนะครับ ผมขอจะไม่พูดนะ เพราะมันดัง ก็วิธีการใส่ตัวอักษรคือกดนี่เยอะๆ แล้วกดอีโมจิมึงอะ <laughs> ไม่ใช่อีโมจินะ โอเค กดปุ๊บ คุณก็เอามาวางจัดอะไรเรียบร้อย คุณเสร็จ การบันทึกกดออก ออกเสร็จสมมติ กดงี้เข้าไปที่อินโทร กดเข้ามาแชร์ กดแชร์วิดีโอทูกัน แล้วคุณกดด้านล่าง no thank คุณก็กดเลือกแล้วมันจะโหลด โอเคครับ ก็ขอบคุณทางโอม เกมเมอร์ไทยแลนด์นะครับ ที่เป็นคนทำคลิปให้ผมดู